โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในการ THE Ak Auto gamer กันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนหาเคียวใหม่ใน Grand Piece กันนะครับ โอเค เริ่มแรกเนี่ยให้เราเนี่ยมายังเกาะนี่ก่อนเลย อ่ะแซนโดล่านะแซนโดล่าก็เกาะแรกนะ อืม มาเกาะนี้ก่อนเลยปึ๊บ เราให้เราเดินไปทางนี้นะ นี่นะ ให้เรามาแซนโดล่านะครับ อยู่โลกหนึ่งนะครับ ต่อไปให้เราไปยังเกาะนี้นะ ให้เราตรงไปทางทิศ W เอียงขวานิดนึงนะ ทางนี้เลย อ่ะ เราไปกันเลย นี่นะ ให้เราตรงไปเลยนะ เราก็จะเจอกับเกาะใหม่นะ รอสักครู่นะ อันนี้คิสรุเกิด โอเค เราก็จะเห็นเกาะใหม่ก็จะเป็นเกาะฮาโลวีนนะครับผม ซึ่งวิธีเล่นกิจกรรมนี้เนี่ย เราก็ต้องไปยืนตรงกลางอันนี้นะ นี่นะ พอเราไปยืนแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นไอ้นี่ขึ้นมานะ ให้เราซื้อไอ้ pumpkin bag นี่นะ เราก็จะได้ เอ่อ กระเป๋า ซึ่งพอเราซื้อแล้วเนี่ย มันจะไม่อยู่ในช่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่อยู่ในช่องตรงนี้นะ ซึ่งเราต้องพิมพ์เอา วิธีพิมพ์ก็ให้เรา search อันนี้ไป อ่ะ ในช่องกระเป๋านะ P U M นะ เราก็จะเจอกระเป๋านี้นะ ให้เรากดใช้อันนี้ แล้วพอเรากดใช้ใช่ไหม อ่ะ สมมติเป็นอันนี้นะ ให้เราถืออ่ะ แล้วก็ไปกดเคาะตามบ้านนะ เคาะตามบ้านก็ประมาณนี้ อ่า อันเนี้ยผมมาเก็บเต็มแล้วนะ ซึ่งถามว่าเก็บนานไหมก็ประมาณสองชั่วโมงนะ ที่จะได้ห้าร้อย candy ซึ่งเราอ่ะต้องเอากระเป๋าอ่ะไปอัปเกรดอีก ซึ่งกระเป๋าอันแรกเนี่ย candy เนี่ยจะอยู่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอันนะ เราก็ต้องเอา candy หนึ่งร้อยอันไปซื้อเป็นกระเป๋าอันที่สองนะ นี่ แล้วพอเราเก็บเต็มปุ๊บ เราก็ไปซื้ออันที่สาม แล้วก็เก็บให้เต็มอีกรอบนึง ซึ่งการแลกกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย มันก็จะมีพวก เอส พี Reset แล้วก็ Dark Root Red Reload แล้วก็ Spin Color Trading Sync เอ่อ แล้วก็ Costume นะ สามชุดนี้ แล้วก็มี Devil Foot General Foot Back ก็มีนะครับ แล้วก็เคียวเนี่ยจะใช้อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้รีบๆมาทำกันนะครับ ก่อนที่กิจกรรมมันจะหมดนะครับผม เราก็จะได้เคียวไปใช้นะ เดี๋ยวผมก็จะแลกให้ดูนะครับ อันนี้ฮะ ถ้าเราเก็บครบแล้วเราก็มาแลกตรงนี้ได้เลย อ่ะ นี่ครับ เราก็จะได้เคียวมา บัส สไตล์ โอเค แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ เราก็จะได้เคียวมา นี่เลย เคียวใหม่ อ่า ลองมาดูใช้ดูกันนะครับ นี่ เอ็ม วัน ก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สวยอยู่ ก็ทำแค่ประมาณสอง ประมาณสองชั่วโมงนะครับ เท่าที่จับเวลามานะครับ ก็นั่งเปิดกล่องอะไรอย่างนี้เรื่อยๆ เปิดแบบเคาะประตูเรื่อยๆ แล้วก็หาหาอะไรดูไปทำอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อ นี่ครับ เอ็ม วัน อ่า สกิล E ก็ นี่เลย ส่วนสกิล R ก็อันนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมีกิจกรรมไออันอื่นมาอีกก็จะมาบอกนะครับ บ๊ายบาย